สวัสดีจ้า มาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มากับทีมงานเดิม โบกมือ โบกมือ โบกไม้ โบกมือ <laughs> ทีมงานคุณภาพ ไม่เน้นเห็ด เน้นเดิน <laughs> พ้อเห็ดหยังล่ะ โอ้ย ออกเลยติ
ออกจนเฒ่าแล้วว่ะ
เอ้า มาซ่างว่าแท้ ได้แล้ว ได้แล้ว
โดนฝนบ่ หรือว่าเฒ่า
ตรงนี้นี่
กำลังแตก
กำลังมา กำลังมา
แต่นี่มันโดนฝนแล้วเนาะ
จ้ะ
มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ขายตลาดนัดพอดีตัวมื้ออื่น ได้โล 2 โลก็ไปขายตัว
โอ้ สิได้บ่โล 2 โลแม่คุณ
บอกไว้ก่อน เพิ่งเจอจุ่มแรก จะเอา 2 กิโลแล้วมื้อนี้
ปิด ปิด
ปิดไฟ ปิดไฟ เอาแหกหมาน แหกหมาน
แหกหมาน แหกหมาน
ทีมงานไม่เน้นเห็ด เราเน้นเดิน
กล้ามเป็นมัดๆ กล้ามขาเด้อ กล้ามแขน
ย่างนำก้นกันนี่ล่ะจั่งได้เห็ด โอ้ย ฮอยสัตว์เพิ่นมาเคลียร์แม่จ้ะนี่ สัตว์ป่า ได้อยู่ ได้อยู่ หมอกกะมาป่านี่ เจ้ยจั่งสิตัดขาเทื่อเดียวจ้ะ สวย สวยมากเลย โอ้ย ยุงไหมจ้ะพี่น้อง ว่ากันแล้ว ได้เห็ดนำหมากจ้ะ Rödkremlar ภาษาสวีเดน หัก หัก ไปแฮงก็บ่ได้กรอบ แน่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ป่าเนี่ยจะมักมุดอยู่ใต้กอเฟิร์นกอหญ้านี่จ้ะ เก็บเห็ดกับเจ้ย ใจเย็นๆ จักหน่อยแหน่เด้อจ้ะ เจ้ยเก็บเห็ดช้า จับแฮงบ่ได้จ้ะ มันหัก มันเพิ่งมาแม่ป่าเนี้ย
เห็ดเพิ่งจะขึ้น
เป็นไข่ๆ เม็ดๆ อยู่ หนูก็ได้อยู่น้อยนึง เดินขึ้นมาออกจากรถมาแป๊บเดียวเนี่ย
ฮะ เออ
เออ นั่นแหละรุ่นนี้เลย
เออ
มันเพิ่งมา
เพิ่งจะขึ้น มันต้องแม่ มันเหมือนคนเข้ามาหาแล้วด้วย
ยัง มีแล้วเหรอ
เออ เหมือนคน
นี่ไง เห็นไหม นี่ไง นี่ไง นี่ไงแม่ นี่ไง นี่ไง
เออ นั่นแหละ ถ่ายปะ เออ
น่ะ ข้างหลังก็มีนะ เห็นไหม
เอาเก็บมาเถอะ ไอ้นาล่ะ
นาอยู่ข้างล่าง นั่นไง ต้องได้จกอะ ได้อยู่จุ่มนึง เขาแอบอยู่ใต้กอหญ้าอีกแล้วแม่ ขาอวบดีอยู่จ้ะ โอ้ย จกเอา จกเอาเลย จกเอา จกเอา ได้อยู่
ถ่ายยังข้างหลังอะ เก็บหมดยัง
ก็มาถ่ายแม่ก่อน
เออ อันนี้มันลอย ไอ้คนเข้ามา คนเข้ามาดูแล้ว เนี่ย เอามาถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวรอ รอ รอ จ้า มันมุดอยู่ใต้หญ้า โห ได้ไง โอ้ย งาม งามแท้แม่ เอาจกเอาเลยแม่น่ะ ดอกเขางามจริงๆ โอ้ย แอบอยู่ในกอหญ้า
เนี่ย เราเห็นเนี่ยป่ะ
โอ้ ดูดิ
ไอ้ที่ เออ เนี่ย เห็นไหม
อยู่ข้างๆ กันเมื่อกี้
เนี่ย เออ ข้างนั้นนี่นะที่เก็บเมื่อกี้ตรงเนี้ย เนี่ย
งาม งาม หัก หัก ไปแห้งก็บ่ได้กรอบ เดินต่อจ้ะ กำลังมาจ้ะ เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้แยกกับเอื้อยนากับ อุ้ย กับอีแม่เพิ่นอยู่ข้างล่างพุ้นจ้ะ รถก็จอดอยู่ตรงนี้เองจ้ะ นี่ริมถนนเนี่ย นี่ถนนเลยโล่งๆ เนี่ย เจ้ยก็มาเจอหนึ่งกลุ่มจ้ะ ว้าว โอ้ เห็ดกำลังออก พุ้นเสียงเอิ้นเอาละ ออก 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 อีแม่มา เดี๋ยวจะไปตักป่า จะไปป่าบลูเบอร์รี่กันจ้ะ แล้วมาเบิ่งเห็ด เพราะว่าเห็ดป่านี้เพิ่นมักสิออกก่อนหมู่ ก็พอได้อยู่จ้ะ แต่ว่าพอได้ขาย ได้กิน ได้ซิม โอ้ย น่าจะทิ้งช่วงอีกจักอาทิตย์หนึ่งจ้ะ จั่งสิมาเบิ่งใหม่ เห็ดมันปูของเรากำลังจะมา เดี๋ยวตัดขาจ้ะ ตามระเบียบ น่ะ เจออีกแล้วข้างหน้า ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ว้าว เดี๋ยวจะออกไปรถแล้วจ้ะ เจ้ยกับอีแม่กับพี่นาสิพากันไปตักบลูเบอร์รี่จ้ะ มาแวะเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะได้มาเบิ่งใหม่ค่ะ เห็ดบ่ทันได้หลายปานใด เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ป่าบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง เดินออกไปหารถจ้ะ จะเปลี่ยนป่าเป็นป่าบลู เดี๋ยวเปลี่ยนป่าจ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ ได้บ่ ดูก่อน บ่แน่ใจ ฮะ เอามา เอามา หน่อยหลายก็เก็บออกมา ถ้าลิงง่อนสุกก็ค่อยมาซ้ำเอาใหม่เห็ด
เออ เนี่ยลิงง่อน
ใช่
ขออีกสองสามดอก
โอ้
สองสามดอกใหญ่ๆ อีหลี
ขอได้จริงๆ
เออ เออ
เอาไปกินก่อน
เอาไปขายสิ
ขาย ใครจะมาซื้อเท่านี้เอง เอาไปกิน
รวมกันไปสิ
เอารวมกันไปสิ
เอามันได้ เอาขายใส่ไป ไม่เอา แม่ไม่กิน เอาอะไรไป เอาไปขายบลูแบร์แล้วก็มีอันนี้ถึงโล คนก็จ้องจะมาซื้อแล้ว เราก็โกงราคาหน่อยช่วงใหม่
ๆ โกงราคา <laughs> หมอ
เออ เอาไป ไป ไป